เปลือกโลกที่รองรับประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดจากการกระทำของน้ำ มนุษย์ แร่รัตนชาติ หมายถึงแร่ที่เมื่อผ่านกรรมวิธีเจียไนแล้วสวยงามแพง การเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงทำให้แกนโลกเปลี่ยนแปลงมีการกระจายตัวของสลายบนโลกเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้เวลาบนโลกเปลี่ยนแปลงไปตามแกนโลก แร่ชนิดใดเป็นส่วนประกอบของถ่านไฟฉายตอบ แมงกานีส แร่ที่ใช้ปรับสภาพความเค็มของดิน เป็นองค์ประกอบของชอล์ก ปูนซีเมนต์ ปูนพลาสเตอร์ คือแคลไซต์หรือแคลเซียมคาร์บอเนต ปรากฏการณ์ที่รอรอยต่อของแผ่นดินเปลือกโลกใต้ท้องมหาสมุทรยุบตัว รอยเลื่อนย้อนเกิดจากสึนามิ